คุณเป็นคนหนึ่งไหม ที่เคยถูกสะกดจิตโดยไม่รู้ตัว แบบไหน แบบที่ว่าช่วงสมัยเรียนนะคะครูติ๊กกี้เคยโดนเพื่อนล้ออยู่เสมอว่า เออนางดำนางเตี้ยนะนางแห้งเหมือนไม้กระดานนะคะ ซึ่งคำพูดเนี้ยเพื่อนๆพูดใส่หูครูติ๊กกี้อยู่บ่อยๆ เป็นประจำทุกๆวัน มันทำให้ฝังลึกนะคะ ฝังลึกในความคิดของครู ในความจำของครูอยู่เรื่อยๆ จนครูได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดนะคะ เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์โดยแท้จริง เมื่อคุณได้ยินคำพูดไหนที่พูดกันซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะ จิตของคุณสมองของคุณรับรู้ว่าคำพูดนั้นมันออกมาในคำพูดแบบไหนนะ เขาสั่งสั่งจิตให้คุณเป็นคนดำ เป็นคนเตี้ย เป็นคนผอม เป็นคนขี้เหร่นะ จิตสมองของคุณฟังคำพูดนั้นทุกๆวันทุกๆวัน มันจึงทำให้ซึมซับเข้ามาในความคิดของคุณ มันทำให้คุณเข้าใจว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เมื่อคุณเข้าใจว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆ หลักการเนี้ยคุณสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะนะ คุณสามารถที่จะสั่งจิตของคุณได้นะ เมื่อเพื่อนของคุณเขาสั่งจิตให้คุณเป็นคนขี้เหร่ เป็นคนผอม เป็นคนเตี้ย คุณสามารถที่จะสั่งจิตของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ สั่งจิตคิดก่อนนะว่าเราจะสั่งอะไร จะสั่งแบบไหน ฉันเป็นนะคะ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนฉลาด แค่นี้เองค่ะ ซึ่งข้อนี้สำคัญมาก คุณสั่งทุกวันนะ สั่งตัวเองทุกวันให้ได้ยินทุกๆวัน ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ยิ่งสำคัญมากๆกับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน ชอบเรียกลูกตัวเอง ไอ้อ้วนมั่ง ไอ้ดำมั่งนะ ประโยคนี้ลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ ลองเปลี่ยนสมญานามให้ลูกคุณใหม่นะ ว่าคุณจะเรียกเขาแบบไหน คุณต้องการให้ลูกเป็นแบบไหน ให้เรียกตามนั้นนะคะ เรียกพูดเฉพาะสิ่งดีๆ ก่อนที่เราจะพูด ก่อนที่เราจะเรียกใคร คิดให้ดีก่อนพูด แค่นี้เองค่ะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันที เปลี่ยนความคิด จิตเปลี่ยน ใจคุณเปลี่ยน อนาคตคุณก็เปลี่ยน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตค่ะ ครูติ๊กกี้มีคอร์สเปิดใหม่ สั่งจิตชีวิตเปลี่ยน ใครสนใจติดต่อได้ใน inbox นะคะ เจอกันในคอร์สค่ะ บ๊ายบาย